สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมโอ้ยลิ้นพันเอาใหม่ใหม่ใหม่สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมที่ เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ ผมจะตั้งชื่อเกมว่ากินโจ๊ก อร่อยดีนะ <laughs> โอเคครับ ก็ ผมอุ้ยปิดประตูทำไมเรา ผมเล่นไอ้เฟดดี้ผ่านไปแล้วนะครับ เป็นตุ๊กตาหมีเนี่ยครับ สภาพ ก็ประมาณว่าเหมือนโดนเผามาแล้วอะไรเงี้ย มันก็เหลือแต่โครง ตอนนี้ครับ เราจะไปลุยกันต่อ กับเจ้าบันนี่โอ้โหดูมันดู แขนข้างซ้ายนี่หายไปละเหลือแต่แขนข้างขวาแล้ว เหลือแต่โครงอ่ะ หน้ามันก็ไม่มี โอ้โห แบบว่า ตาสีแดงนะครับ โอเค จะเป็นยังไง มาเริ่มกันเลย เอาดีๆดิ เล่นซะตกใจเลย อยู่ในชั้นใต้ดินแบบชั้นใต้ดินไม่ใช่ชั้น โอ้ช่างมันเถอะ เอายัง เอาหรือยัง โอเค ตอนนี้เรามีเวลา1 นาที ก็จะเอาอีกแล้วเหรอ เป็นอะไรไม่รู้ว่าเมาส์ผมมันเหมือนอุ๊ย เจอแล้ว1 ชิ้น ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างอยู่ข้างหน้า แน่นอนครับ ไม่มีอะไร โอ้โหน้องไปจากไอ้นี่แล้ว ผมนี่ปล่อยเมาเลย โอ้ย เมาส์มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แบบ ถ้าไม่กดคลิกค้างก็คือ โอ้โห ที่เดิมเลย เดินกลับดีกว่า ถ้าไม่กดคลิกค้างแล้วคือมันหันหน้าไม่ได้ครับ เมาส์อ่ะ ก่อนหน้านี้มันก็ไม่เป็นไรนะ แต่พอมาตอนนี้ปุ๊บเป็นเลย รู้สึก โอเค วิ่งไปต่อ โอ้โห ทางเปลี่ยวมาก ทางมันเปลี่ยว ระวังโดนจุดนะจ๊ะ ไม่ใช่ละ เฮ้ย มีของเว้ย หมวก เย็ด ผมว่ารอบนี้เรา อุ๊ย เสียงอะไรวะ ผมว่ารอบนี้เราสำรวจกันดีกว่านะครับ เราไม่ควรจะรีบ เร่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอาเดี๋ยว กูมาจากทางไหนวะเนี่ย เอาลืม เอาไปทางนี้แล้วกัน เราไม่ควรจะรีบเร่งนะครับ โอเค เฟลแล้ว ตกใจด้วย เสียงเฟลนี่แบบจุด จุดจุดจุด จุดจุดจุดโอ้โห โอ้ย ข้างหน้า ข้างหน้า หลบก่อน เสียงเดินก็ดัง ปอกแป๊ก ปอกแป๊ก หมายถึงเสียงเดินเรานะครับ เสียงเดินมันก็ดังเหมือนกันแหละ มันแบบ <laughs> กูจะพูดอะไรวะเนี่ย เสียงมันเหมือนหุ่นยนต์นะ เพราะ อุ๊ย เจอแล้วโทรศัพท์ โทรศัพท์ ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย นี่ โอเค ไอ้ยา ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้โห ดูทางดิ มันต้องมีของวางตรงนั้นนะไอ้ที่มันเป็นเหมือนชั้นวางเมื่อกี้ ทางเปลี่ยวอีกแล้ว หนทางมันเปลี่ยวแล้วมัน อ้าว กูลืมมุกอะช่างมันเถอะ <laughs> เล่นมุกมัน อุ๊ย อุ๊ย โอ้ my god พลังงานบางอย่างข้างหน้า โอ้ย ทางนี้เลย ทางไหนวะ <laughs> ทางขวา เราเลี้ยวมาทางนี้ เลี้ยว โอ้ เลี้ยวมาทางนี้ก็เจอสิครับ เลี้ยวมาทางนี้ รอดแล้ว รอดแล้ว โอ้ย อ้าว แม่งรู้สึกมัน วนกลับมาที่เดิมจนได้ กลับก่อน กลับ เป็ดเลยอย่างนี้ เป็ด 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 กลับ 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 อุ๊ย โอ้โห ปิดไฟฉายเลยตู โอ้ my god เมื่อกี้ อุ๊ย อุ๊ย มันไปทางอื่นแล้วปะ มันไปทางอื่นแล้วครับ มันจะมา ใจดีสู้เป็ด อ้ยา โอ้ย โอ้ย เสียงอะไร ฮึ่มฮึ่มฮึ่ม ใจดีสู้เป็ด เขาไม่ใจดีสู้เสือ ฮัลโหล เลี้ยวซ้ายนี่เจอกับ เฮ้ย ไม่มีอะไรเลย ฮัลโหล What are you doing? รู้สึกไม่เดินวนกลับมาตรงนี้อีกแล้วเว้ย เฮ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว ตรงไหนวะ โอ้ย โอ้โห ไฟ เย้ย หลบก่อน ไอ้ยา อุ้ย เงียบไว้ อือหือ ใกล้ชิด เนื้อนี่แทบจะติดกัน โอ้พระเจ้า โอ้ my god ไปทางนู้นแล้ว เราจะไปทางที่มันมาครับ เพื่อจะได้สำรวจทางที่เราไม่เคยไป ทางนี้ปะ โอ้โหเดี๋ยว โอ้ยนึกว่าทางมันต่อกัน เฮ้ยไอ้นี่ปะนี่ไงอะไรไม่รู้แสบตามาก ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้เมื่อกี้ โอ้โห เดินเบาๆหน่อย ผมน่าเสียวจริงๆเสียวจริงๆ คือตอนนี้เราเก็บไปแล้วกี่ชิ้นวะ เนี่ยมันก็มีโทรศัพท์อันนี้เก็บไปได้ เก็บโอ๊ยอุ๊ยโอ๊ยแสบตา โอ้โห เสียงมันอยู่ข้างหน้าปิดไฟฉายก่อนเลย จริงๆครับอยู่ข้างหน้า อ้าวไม่ใช่ทางนี้เหรอ ไม่ทางนี้นะ ผมว่าซ้ายชัวร์ เนี่ย ตามติดชีวิตเป็ด โอ้โห โห เฮ้ย เฮ้ยอุ๊ยอุ๊ยรู้สึกซ้ายว่ะ ซ้ายมาซ้ายมา โอ้โห ไม่มาครับไปครับซ้ายไปซ้ายไปอุ๊ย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 เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวกูล้อเล่นดูทางมันเปลี่ยวแล้วมัน อ้าว อุ้ยวัดจ้า เดี๋ยวโอ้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 ยโอ้ ขนลุกเลย เป็นยังไงแล้วเป็นยังไงแล้วไปเปิดไฟฉายใส่มัน รอบนี้ขอแก้ตัวนะจ๊ะ รู้สึกว่า อ๋อติด ลองไปทางนี้ดูครับ ทางไหนไปทางไหนก็ไม่รู้อ่ะผมเอาไม่มี เฮ้ย รู้สึกมีเว้ยนี่มีโทรศัพท์หนึ่ง โทรศัพท์แล้วโทรศัพท์เอาไงต่อเอาไงต่อ นี่โทรศัพท์สองเดี๋ยวเมื่อกี้โทรศัพท์เหรอ หรือว่ากูตาฝาดไปเองวะ โทรศัพท์สองเว้ยเฮ้ย โอ้ยนี่ก่อนโอเค สาม เหลือโอ้โหเหลือ10กุยเฮ้ยล้อสี่ โอ้โหโดนล้อเป็นไง สี่แล้วเว้ยสี่แล้วเว้ยอีกหนึ่ง อยู่ไหนวะ กลัวไม่ทันน่ะ5 วิ 4 3 2วิ่งกลับมาทางเดิมด้วยครับ เป็นอะไรที่โคตรโคตร Amazing เลย โอ้ย แสบตาจังเลยอ่ะ โอ้ยแสบตา ถือไฟฉายดีๆได้ไหม ทำไมต้องเหวี่ยงด้วยอ่ะส่องไปข้างหน้าเด โหยพลังงานแรงมากตรงนี้ สัมผัสได้ครับ ผม โอ้โหมองด้วยตาเนื้อนี่ไม่เห็นนะครับต้องมองด้วยตาทิพย์ครับโอ้ my god ทางไหนทางเลี้ยวเลี้ยวเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวโอ้ย เอ้ยทางตัน โอ้โหยังเนียนได้อีกนะกู ไอ้เย็ดแม่ เมื่อกี้มึงลืมเห็นใช่ไหม เฮ้ยอย่างนี้แหละ AI อ่ะ แกล้งทำเป็นไม่เห็นเอ้ยหายไปไหนเว้ย แหมที่จริงมึงก็รู้โอ้ย ผมขอโทษครับพี่ผมผิดไปแล้ว โอ้ยมันต้องมาซ้ายผมไปขวาเลย นี่หลบขวาเป็นไงสเต็ป ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยเฮ้ยเจอล้อเป็นไง เจอล้อ อายป่ะอายป่ะ เอ้ยสองเว้ยอุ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 บัติโหยพอมึงบอบักหาเด็กมึงเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวโทรศัพท์เฮ้ยลบก่อนลบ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  จบ โอ้โหนี่ลบแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเหลือสามเอ้ยเหลือสองชิ้นเองอ่ะ รู้สึกเริ่มท้อแล้วเนี่ย Hello Hello my friend. Oh Hello Okay let's go. อุ้ยอุ้ย โอ้นี่ไงโปสเตอร์ Oh my god อันที่สองแล้ว ครับเอาแล้วเอาแล้วเว้ยเอาทางไหนวะ โอ้ย ว่าจังใดแล้วนอความหัก เป็นจังใดแล้วนอความหัก ที่เคยหอมเคยกอดขีดหอดแล้วน่าหัวใจ อะไรต่อวะช่างมันครับ เฮ้ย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  ทางนี้เว้ยทางนี้เว้ย โอ้โห ซามารุโกเตซามาริเกโตซามารุโกโตบลา กูไม่น่าวิ่งเลยเนี่ย คือ <coughs> มันได้ยินเสียงเราด้วยอ่ะ แถมไม่พอนะ มันเห็นด้วยเว้ย เวลาเปิดไฟฉายใส่มันมันก็เห็น เวลา โอ้โห โอ๊ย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 รู้สึกมันจะ อ๋อ มันอยู่ซ้ายครับ เก็บนี่เลย ชั่วหนึ่ง คือมัน เฮ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว อะไรเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ เก็บไปก่อน สองแล้ว สองแล้ว เตรียมตัวโกยแนบนะครับ คือมันแบบว่าถ้าเราส่องไฟฉายใส่มันมันก็เห็น ถ้าเราวิ่งเสียงดังมันก็ได้ยินอะไรเงี้ย โอ้โห สุดยอด มันเป็นตุ๊กตาที่ออกแบบมาได้เหมือนมากเลยอะ มี โอ้ย เหลือหนึ่งเว้ย อย่าพูดมาก อย่าพูดมาก ต้องรีบหา โอ้ย ทางตัน ไอ้บ้า ไม่ใช่ทางนี้ แล้วเหลือ10 วิไหม เร็ว ทางไหน โอ้ย ไม่ทันแล้วว่ะ โอ้ my god โอ้แก้วไม่แก้ว ช่วยลุกด้วย มาข้างหน้าเว้ย เอาทางนี้มันมาแล้วว่ะ ใจดีสู้เป็ดครับ เราจะเดินไปหาเสียงเลย นี่ <coughs> ฮัลโหล ฮัลโหล นี่ไง มันไม่ใช่เป็ดดิ มันเป็นกระต่าย เอ้ย กูลืมไปกูเรียกมัน เอ้า ทางนี้อ่ะ อันสุดท้ายอ่ะ เราก็เรียกตั้งนานว่าคุณเป็ด คุณเป็ด โอ้ โอ้ my god ผมว่าผมยอมดีกว่า <laughs> ดูทางที่เตรียมใจจะไม่กลัวแล้ว <laughs> กูยังตกใจได้ โอ้ย โอเค let's go let's go let's go รอบนี้ครับ รอบนี้ รอบนี้ โอ้โห พ่อแก้วแม่แก้ว โอ้ย โอ้ย มา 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 เก็บดี เออ เนี่ย เยี่ยมเลย เอ้ย หันไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยว มันต้องกดเมาส์ก่อน มันต้องคลิกซ้ายค้างไว้ถึงจะหันได้ อยู่ไหน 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 โอ้ย อยู่ไหน เจอแล้ว อันที่สอง อันที่สอง โอ้ ไม่ทันแล้ว เหลือ10 เอ้ย เหลือ20วิ เฮ้ย เอาไว้ อุ้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ทางตันปะเนี่ย โอ้ย ไม่ไหวแล้ว โอ้ยอยู่ข้างหน้าไม่เห็นมันโอ้ย <laughs> ผมนี่โอ้ยเลย ผมว่าผมยอมแพ้ดีไหม <laughs> เอาวะมา ไหนๆก็ไหนๆแล้ววะ ต้องหาเจอใน part นี้ให้ได้เว้ย มันไม่มีอะไรยากไป ชิบหายมาอีกละ อุ้ย ถ้าเราคิดว่ามันทำไม่ได้อะมันก็จะทำไม่ได้เว้ยแต่ถ้าเราคิดว่ามันทำได้อะ แล้วก็จะทำได้นี่เป็นไง ปลอบใจตัวเอง โอ้ยเจอแล้วโปสเตอร์ Oh my god ไอ้เชี่ย เฮ้ยเอ้ยหมวกเหลือสองเหลือสอง อันนี้ไม่มี มันดักหน้าอีกแล้ว เดี๋ยวนะ โอ้ยมันไม่ไหวแล้วอะเนี่ยเหลือกี่วิเองเนี่ย เอาแล้วเราวิ่งกลับมาทางเดิมทำไมวะเนี่ย โอ้ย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 มาหลังมาหลัง โอ้ย ยังไงก็ไม่ทันเหรอนี่ ฮัลโหล ฮัลโหลโอ้โหทางตัน เอาอีกแล้วเสียงหลอนกูยังเลย เรามาท้ามันวิ่งแข่งปะ ไหนวะเอาไปแล้ว ไหน อยากเจอก็ไม่เจอเอ้ยพี่ตาย เจ้าตายเจ้าตาย ผมมาชอบกระต่าย เพราะผม ไปไหนแล้ววะ โอ้โห เฮ้ยปิดไฟฉายก่อน <laughs> เดินตามเราต้องเนียนเราต้องเนียนเดินตามเดินตาม ตามติดชีวิตตาย เอ้ย โอ้โห ไม่ต้องตามเลยเนี่ยเขามาหาเราแล้วอ้า โอ้โหท่องคาถาอะไรกูวะเนี่ย part นี้ไม่รอด ไม่รอดกูอะไม่รอดเอ้ยต้องรีบหา เจอแล้วหนึ่งเจอแล้วหนึ่งนี่ ไม่เดินอ้อมโต๊ะก็เก็บไม่ได้ ปัญหาจริงๆเลย เอาดิ เนี่ยเอาไม่ใช่นึกว่ามีซอย แลกตาซอย5 บาทปริมาณคาบกล่องเต็มที่ ดื่มได้ดื่มดีแลกตาซอย5 บาท <laughs> ร้องอะไรกูเนี่ย Fast and Furious โอ้โห เร็วดิ นี่นี่เลยนี่นี่ โอ้โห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 เอ้ยเฮ้ย เตรียมตัวเตรียมใจหรือยังครับท่านผู้ชมครับ ผมยังไม่พร้อมอ่ะ เอาไปแล้วเว้ย บ้านนี้บ้านนี้นี่บ้านนี้บ้านนี้ บ้านนี้บ้านนี้นี่บ้านนี้มันต้องเลี้ยวกลับมาชัวร์ เราไม่เลี้ยวเว้ย เราจะตามติดชีวิตบันนี่ครับ บ้านนี้บ้านนี้นี่บ้านนี้บ้านนี้ฮัลโหล เฮ้ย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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้ม แตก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  ว้าย วิ่งดิอ้า โอเคสำหรับ part นี้ก็เอ้ยสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับเอา ใครชอบก็กด โอ้ยช่างมัน โอ้ย <laughs> พูดไม่ทันจบก็ช่างมันอีกแล้วอะไรของเรา วันนี้เรามายืนสวดมนต์ภาวนาหน้าไฟกันครับ ขอให้ลูกช้าง หาเจอ ทั้งหมด5ชิ้น ภายในเวลา1นาทีด้วยเถิดสาธุคลิปหน้านะครับโอเค <laughs> โอเคครับใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็อุ้ยมาแล้ว สำหรับวันนี้ก็ เอาไว้เจอกันครับผม บ๊ายบาย